สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ แบล็กริปเปิ้ล นะคะ เป็นบอนใบดำขนาดเล็กนะคะ ใบจะลักษณะแหลมยาวแล้วก็ใบเงาสวยงามมากเลยนะคะ ใบจะแคบนะคะ จะเป็นรูปตัว V ใบจะดูยับเลยนะคะ รูปร่างใกล้เคียงกับแบล็คคอรัลนะคะ แต่แตกหน่อใหม่เนี่ยจะชิดกับต้นจะไม่เป็นไหลยาวเลยนะคะ ลักษณะใบนะคะ จะไม่เรียบค่ะ เวลาโดนแดดกระทบหรือมีแสงกระทบเนี่ย ใบเขาจะเงางามมากเลยค่ะ ตอนแตกใบเล็กๆก็จะเป็นสีเขียวแซมขึ้นมาโตขึ้นก็จะมีสีดำเต็มที่เลยนะคะ ใบลักษณะใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยนะคะ หน้าใบนี้จะดำด้านนะคะ ก้านใบนะคะ ก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลเลือดหมูค่ะ ถ้าแบล็คคอรัลเนี่ยก้านใบเขาจะสีดำชัดเลยนะคะ ขอบใบจะพลิ้วค่ะ กลุ่ม COLOCASIA นะคะ ถ้าเราอยากได้กอสวยๆเนี่ย เราก็จะลงดินค่ะ แล้วก็ให้มีน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ปริมาณเยอะๆหน่อย เราก็จะใช้วิธีเลี้ยงในน้ำได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลเลือดหมูนะคะ ใบเขาจะตั้งตรงสวยเลยนะคะ หลังใบก็จะนูนชัดเจนเลยค่ะ ตรงกลางใบเนี่ยจะย้ำเห็นชัดมากเลยนะคะ แล้วแยกกอนะคะ โดยการปลูกตัดลูกออกมาเลยนะคะ ที่เขาเป็นไหลออกมาเนี่ยค่ะ แยกออกมาแล้วจะทำให้ต้นแม่เนี่ยเขายังคงความสวยอยู่นะคะ ถ้าเราปล่อยให้ไหลเยอะๆเนี่ยแม่เขาจะโทรมค่ะ จะไม่สวยนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกนะคะ เราก็ใช้ดินร่วนค่ะ หรือว่าใช้ดินทั่วๆไปก็ได้นะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ เนี่ยที่บ้านก็จะแยกออกมาจากต้นแม่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เป็นต้นแม่ของสองกระถางนี้เลยนะคะ แตกไวมากเลยนะคะ ต้นลูกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเขางามมากเลย เราไปวางในสวนนะคะ จัดสวนเนี่ยจะดูโดดเด่นมากเลยนะคะ แซมด้วยต้นไม้ที่มีสีสันหน่อยเนี่ยก็จะดูแบบเด่นมากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ เป็นบอนนอกนะคะ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะคะ ใบก็จะพลิ้วด้วยนะคะ มองดูแลสบายตามากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ